พาเปรี้ยวมาเที่ยวสวนยางนะคะ ฝั่งซอยเศรษฐีมามามา เขาตื่นนอนแล้วนะคะเขานอนกลางวันตื่นแล้ว เลยพามาเที่ยวนะคะ เปรี้ยวเอ้ยอย่าไปไกลนะ รู้เรื่องอีก ไป เปรี้ยวมาทางนี้ เปรี้ยวอย่าไปกินมั่วนะ เปรี้ยวมา โอ้ชิงชอง เขาจะชิงชอง ไปไปไป ไปแนบแล้วค่ะอย่างเร็วเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาไปเร็วๆนี่เราเรียกเขาก็กลับอยู่นะคะ นี่ก็กลับมาอยู่ เปรี้ยวเอ้ยเปรี้ยว โอ้โหไปแนบเลย โกหกนี่ไม่เห็นกลับเลย <laughs> ความจริงไม่กลับเลย <laughs> เมื่อวานยังกลับอยู่เลยเนาะโอ้โห ไปถึงบ้านบีออสแล้วค่ะ วนกลับไปที่เดิม โอ้โหตามไม่ทัน ทำ มามามา
ก็มีโบชัวมาใหม่นะครับ
มามาโอ้ทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้มา มาได้พาไปเที่ยวนะ ไหนล่ะไหนล่ะมา ไปเลยครับมาที่ ไปเก็บเห็ดกันปะ เอาวนกลับที่เดิมอีก มามามา มามาเป็นครั้งแรกนะคะที่เขามาไกล ทางสวนยางนะคะเมื่อวานมาพามานิดเดียวพาแค่ปากทางเข้าสวนยางพอเขาได้ชิงช่องนะคะ เปี้ยเอ้ย มามามา หาอะไรเนาะ เจออะไรเนาะหาอะไรเนาะเปี้ยเอ้ย เข้าป่าลึกแล้วนะคะ ลึกประมาณ200 เมตรได้นะคะ จากตรงนู้นเข้ามานะคะ ทางนู้นทางองค์ปู่ปาริจิตนะคะ เข้ามาเมื่อวานมาแค่ ปากซอยนะคะ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อเปรี้ยวเด้อหาอะไรเนาะ เราจะดูพฤติกรรมของเขานะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปอย่างเดียวเลยหน้าก็ไม่เงยเอ้ย ดมอย่างเดียวไปอย่างเดียวนะคะ โอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลยค่ะ <laughs> วิ่งอย่างเร็วเลยนะคะ ไปโน่นแล้ว มา หาอะไร หาอะไร ฝนตกค่ะ ไปไหนต่อฝนตกแล้ว ฝนตก ฝนตกเปรี้ยวจะกลับบ้านไหมกลับบ้านเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเปรี้ยวกลับบ้านนะครับฝนตกครับมา ป้าหยิบพากลับบ้านนะ โอ้บนเราแล้วค่ะบนเราแล้วอยากกลับบ้านแล้วนะคะ กินหญ้าอีก นี่ดูพฤติกรรมเขานะคะ เขาเป็นหมาบ้านกกตูม พ่อแม่อยู่กกตูมนะคะ เป็นหมาพันธุ์หากินนะคะ เป็นหมาพันธุ์หากิน หมาภูเขาทำนองนี้นะคะ จะดูว่า คือธรรมชาตินะเจออะไรเนาะหาอะไรเนาะ โอ้โหไปไกลเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อนะคะ ว่านมเปรี้ยวเจออะไรนะคะทำไมเขาถึงหยุดขุดนะคะ ขุดแล้วจะเจออะไร ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ มารอลุ้นกันค่ะ ว่านมเปรี้ยวจะเจออะไรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องกกอกสเตชันและช่องนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะ ลุ้นต่อจ้า